สวัสดีครับกับผมนายธนพงศ์ศักดิ์ปัญญโชติห้าสามหนึ่งศูนย์ศูนย์หกศูนย์ศูนย์เจ็ดสามครับผม งานในครั้งนี้นะครับผมเราจะทำตัวประคองเบาะนะครับ
เรื่องของมึง
ก็มาถึงที่ new นะครับผม
เอาเหรออ่านแล้วเหรอ
อ่านแล้วธรรมดานี่แหละ เออ ก็เสร็จแล้วไปไม่ถูกเลยอะมาถึงก็สเก็ตนะครับผม ใช้คำสั่ง ทรี ดี Sketch โอเค ก็ใช้คำสั่ง line นะฮะ แล้วก็มาที่แกน x y
เลิกเล่นแล้ว
เอาไหม สร้างเส้นขึ้นมาในแกน y ครับผม แล้วก็ลาก ต่อมาในแนวแกน x โอเค จะได้อย่างนี้นะครับผม แล้วก็ให้เรามาสร้างเส้น center line นะฮะ เพื่อที่จะทำการอ้างอิง โอเค เราจะสร้างในระนาบไหนดี เป็นระนาบ xz นะฮะ ก็มาถึงในแนวแกน ดึงมาในแนวแกน z นะครับ แล้วก็ลากมาในแนวแกน x โอเค อ่ะ มาถึงใช้ Smart Dimension กำหนดขนาดในแนวแกน z นะครับ ให้เป็น ยี่สิบเจ็ดจุดห้า แล้วก็ Center Line ที่อยู่ในแนวแกน y ก็ให้มีขนาดเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบมิลลิเมตร แล้วเราก็มากำหนดเส้นที่เราล่างขึ้นเมื่อครู่นะครับผมเป็น หนึ่งร้อย มิล แล้วก็เส้นด้านตรงนี้เป็น ยี่สิบห้ามิลลิเมตรครับผม โอเค อ่ะ หลังจากที่เราได้ลักษณะของเส้นออกมาดังนี้แล้วนะครับผม ให้เราสร้างเส้นขึ้นมาอีก อ่ะ ตัวนี้เราจะให้เป็นเส้นในแนวแกน y นะครับผม อ่ะ ลากขึ้นมาเลย โอเคครับ หลังจากนั้นเราก็จะลากเส้นที่อยู่ในแนวแกน แซด เอ็กซ์ นะครับผม แซด เอ็กซ์ โอเค ฮะ เราก็จะได้หน้าตาของงานเป็นประมาณนี้นะครับผม อ๋อ กำหนดขนาดตัวสุดท้ายตัวนี้ให้เป็น
มั่วเปล่า
สี่สิบ มิลนะครับผม โอเค อ่า ขอเช็คสักครู่นะครับว่าขนาดครบหรือเปล่า
ขนาดไม่ถูกต้องนะครับ
โอเคครับ อ่ะ พอเราได้ขนาดที่ถูกต้องแล้วเราก็ใช้คำสั่งของ fillet นะครับผม โดยที่ใช้รัศมีเป็น สิบ มิลลิเมตรครับ ตัวที่จะเป็น สิบ มิลลิเมตร จะเป็น R ตัวนี้ เป็น R ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ครับผม เอา R ตรงนี้ไม่ใช่ฮะ นี่เอาออก แล้วกดถูกต้อง แล้วก็ใส่ ใส่ R ใหม่นะครับผม เป็น สามสิบห้า มิลลิเมตรนะฮะ มาที่เส้นตรงนี้ครับ แล้วกดถูกต้อง โอเค อ่ะ หลังจากนั้นหลังจากที่เราได้หน้าตาของเส้นตัวนี้แล้วนะฮะ เส้นตัวนี้เราจะใช้เป็นเส้นผ่านในการใช้คำสั่งของตัว swept นะครับผม โอเค ก็ exit sketch กันก่อน exit ยังวะ อ่ะ exit ทรี ดี sketch ออกมา โอเค หลังจากนั้นให้เรามาดูที่ตัว top plane นะฮะ โอเค อ่ะ เราจะมาเริ่มสเก็ตกันใหม่ที่จุดตรงนี้นะฮะ อ่ะ ให้เป็นระนาบของใน top ในแนว top plane นะฮะ สร้างวงกลมขึ้นมาโดยที่ให้รัศมีของวงกลมเป็น
เท่าไหร่ครับ
เดี๋ยว วาดวงกลมมีรัศมี แปด มิล ซึ่งก็คือ diameter เท่ากับ สิบหก มิลลิเมตรนั่นเอง อ่ะ แล้วก็ใช้คำสั่งของ swept นะครับผม ก็ตัวที่เป็นโปรไฟล์ก็คือวงกลม แล้วก็ตัว path ก็คือเส้นที่เราลากขึ้นในตอนแรก โดยที่เราจะใช้ตัว thin feature ด้วยนะครับ ให้มีความหนาเป็น หนึ่งมิลลิเมตรครับผม ก็ใส่ความหนามาตรงนี้ หลังจากนั้นก็กดถูกต้องครับ โอเค อ่า เราก็จะได้ลักษณะของชิ้นตัวประคองเบาะครับผม ขอบคุณครับ